กลับเข้าสู่รายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากจะต้องมีการพัฒนาศักยภาพทางด้านเทคโนโลยี และบุคลากร ให้รองรับต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจ และความต้องการของตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่นักธุรกิจเจ้าของกิจการผู้ประกอบการ และผู้ใช้แรงงานจะต้องให้ความสำคัญ นั่นก็คือการกำหนดมาตรการระเบียบ ข้อควรปฏิบัติ ไปจนถึงการพัฒนาเทคโนโลยี หรือระบบการจัดการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานด้วยค่ะ ทั้งนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน เป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลและรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ได้ดำเนินการในการส่งเสริมให้ภาคการผลิตทุกๆแขนง มีการพัฒนามาตรฐานความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยตั้งแต่นายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ใช้แรงงาน ซึ่งทุกๆ ปีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จะจัดงานสัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ ซึ่งปีนี้เป็นการจัดงานที่ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับงานสัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติปีนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คุณพานิชจิตแจ้งที่จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านคะก่อนอื่นเลยค่ะลูกหนูอยากจะทราบถึงที่มาที่ไปแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
สำหรับในเรื่องของการจัดงานความปลอดภัยสัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติตรงนี้นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สามสิบห้า
ค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามมติของกรมที่ให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานเนี่ยเป็นอย่างมากก็ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ
มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
กิจกรรมมีมากมายครับอย่างเช่นในเรื่องของการจัดนิทรรศการงานด้านวิชาการซึ่งมีการประชุมในเชิงของวิชาการที่จะให้ความรู้ในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานว่าในขณะนี้เนี่ยมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานนั้นมีอยู่ในระดับใดแล้วเราได้พัฒนาจากจากเดิมเนี่ยไปอย่างไรแล้วในอนาคตจะเป็นอย่างไรนอกจากนั้นก็จะมีการประชุมนานาชาติเรียกว่าทุกประเทศในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยสามสิบห้าประเทศเนี่ย
ค่ะ
เขามีการรวมกลุ่มในเรื่องของดูแลในเรื่องของความปลอดภัยกิจกรรมต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการประกวด ซึ่งในการประกวดเรามีสอง สองส่วนด้วยกันส่วนแรกเราเรียกว่าเป็นการประกวดสถานประกอบการดีเด่นในเรื่องของการรักษาไม่ให้เกิดอันตรายจากการทำงานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการประกวด ดีเด่นในเรื่องของตัวบุคคลอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการบันทึกลงนามความเข้าใจหรือว่าทำ เอ็ม โอ ยู
ค่ะ
กับหน่วยงานต่างๆที่จะมาสนับสนุนในเรื่องของความปลอดภัย
ทีนี้เรามาพูดถึงสถานการณ์การทำงานในปัจจุบันนี้บ้างว่ามีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนคะในประเทศของเราในตอนนี้ค่ะ
โดยโดยสถิติจากสำนักงานประกันสังคมในขณะนี้นะครับ ต่อปีเนี่ยจะเกิดปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยประมาณ สิบห้ารายต่อพันรายตรงนี้นะครับต่อปี
สิบห้า ค่ะ ค่ะ
โดยสถิติก็ค่อนข้างสูงอยู่ในขณะนี้เราก็พยายามที่จะ ทำให้ความปลอดภัยต่างๆมันลดลง ตามลำดับนะครับในขณะนี้เนี่ยจากเดิมที่มากกว่านี้เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มลดแล้วเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะได้เห็น Zero Accident ด้วยซ้ำไปครับ
อื ม ค่ะ ปีหน้าเราก็จะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี กันแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะ ทางอธิบดีมีการวางแผนหรือว่าวางนโยบายอย่างไรบ้างเพื่อต้อนรับการเข้าสู่ เอ อี ซี ค่ะ
ในเรื่องของการเข้าสู่ เอ อี ซี ในขณะนี้ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานโดยเฉพาะด้าน safety เราได้วางในเรื่องของการวางกฎหมายเราเรียกเป็นพรบความปลอดภัยชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานปี
ค่ะ
ห้าสี่
ค่ะ
ในในส่วนตรงนี้ก็มีส่วนหลักอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนแรกก็เราเรียกเป็นสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน หน่วยงานที่สองก็เป็นหน่วยงานด้านการตรวจแรงงานซึ่งเรามีสำนักความปลอดภัยทำที่ทำหน้าที่ในการตรวจ ความปลอดภัยในการทำงานแล้วก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการที่สร้างเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานในเชิงคุณภาพขึ้นมา ส่วนที่สามนะฮะก็เป็นเรื่องของกองทุนกองทุนความปลอดภัยเขาสามารถมากู้เงินจากกองทุนตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ในการซ่อมแซมหรือว่าป้องกันต่างๆให้ในเรื่องของความปลอดภัยได้
ท่านคะ งานสัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้ค่ะ จัดขึ้นที่ไหนยังไงคะ
เราจัดที่ไบเทคบางนานะครับซึ่งเราจะจัดในช่วงวันที่สามถึงวันที่ห้ากรกฎาคมนี้นะครับ
ค่ะ
ในปีนี้เราได้สร้างเป็นสโลแกนของการทำงานในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานตรงนี้ว่าวัฒนธรรมความปลอดภัยปรองดองทั่วไทยเทิดไท้สถาบันด้วยครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สสว เชื่อมโยงนโยบายรัฐเพื่อความสำเร็จของ เอส เอ็ม อี อย่างยั่งยืน